เอกสาร
เอกสารใบเกิดครบจ้ะ
นี่ครับ งามเลยครับตัวนี้ รอครับรอรอเบิ้งแข้งขาความลึก กระดูกใหญ่ครับเป็นควายที่กระดูกใหญ่เบิ้งครับ แต้มแจ่มจำคออ่อง
จ้ะ
โอ้ รอครับแบงเท่าไหร่ครับตัวนี้เลิกดีครับ
จ้ะ
นี่ครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีตำหนิจ้ะและที่สำคัญหางเพิ่นนี่ยาวแปะลากดินเลยจ้ะ
หางหลายเลย
จ้ะ
หางหางหางเพิ่นหางเพิ่นหลาย ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองจ้ะ
โอ้ว่าตัวใหญ่แห้งกันละไปถามส่วนสูงก่อนเลยท้องครับตัวไหนครับ
เมจ้ะ ท้องกับพ่อเจ้าไม่จ้ะ
เจ้าไม้ธีรณีฟาร์มหลายครับ
จ้ะ
หาแบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
จ้ะ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูงตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบจ้ะ
อู้ใหญ่ยาวอ่างนี่ครับเบื้องท้ายเบื้องหางครับ อืม นี่ครับ ใหญ่เลยครับเอาจอดทันแล้วครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่คอกน้องบีมครับบ้านกระนวน ตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับแต่พอน้องบีมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าน้องบีมเนาะบ่เห็นหน้ากันโดนเติบ
แม่จ้า
นี่ครับตั้งแต่ตั้งแต่เขามาเปิดฟาร์มล่าสุดเนาะ
จ้า
เออมี เอฟ ซี หลายๆท่านครับพ่อพ่อแม่พุ่นสนใจฟาร์มเฮาข้างหลังครับ คนยอดเบื้องหลายเป็นสนใจฟาร์ม ว้าวเฮ็ดได้มาตรฐานครับเอาเมื่อนี้น้องบีมก็เลยมีควายงามมาแบ่ง
แม่จ้า
ตัวแรกรายละเอียดนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกซ้ายของเทพมงคลนะจ้า
จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้สิบห้าเดือนจ้ะ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบบวกเด้อจ้ะ
สามสิบบวกโอ้แต่ว่าตัวใหญ่แฮง
แม่นจ้ะ โตใหญ่จ้ะ
โอ้ใหญ่หนาเขาสวยหนาเขาล้อเลยครับเอานิ่งๆด้านข้างให้พี่น้องเขาเบิ้งครับ ลำเนื้อลำโตจัดทาเลยครับ นี่ครับเบิ้งน้องบีมจัดทายเบิ้งครับยืนนิ่งเลยครับนี่ สิบห้าเดือนครับร้อยสามสิบบวก
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
เอกสาร
เอกสารใบเกิดครบจ้ะ
นี่ครับ งามเลยครับตัวนี้ รอครับรอรอเบิ้งแข้งขาความลึก กระดูกใหญ่ครับเป็นควายที่กระดูกใหญ่เบิ้งครับ นี่ครับ ตัวผู้เตี๋ย
แม่นจ้ะเป็นตัวผู้จ้ะ
ตัวผู้นี่ครับนี่เบิ้งไข่ครับมานี่ นี่ครับเบิ้งไข่ไข่สวยครับไข่งามครับไข่เพียงกันเลยครับนี่ หางกับยาว หางกับเข่าดีครับนี่ครับเบื้องด้านนี้ก็รอครับ คนครับยาวโค้งสร้างดีเอาด้านหนาเบื้องอัตลักษณ์ครับ นี่ครับเบื้องหน้าเขา หน้าเขาพิเศษเลยครับตัวนี้กระบาลกว้างหน้าเขาเปิดกว้างรอเลยครับอัตลักษณ์ควายไทยครบครับถึงหมักเผายังไง เดินหนามาอีกหน่อยนึงครับ นี่ อ๋อนี่ครับคุณนะครับหนังยันยันยนยนไหมครับตัวนี้ รอเลยครับตาแต้มแจ่มจำคออ่อง
จ้ะ
โอ้ รอครับแบงค์เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ที่หกหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
หกหมื่นห้าพันบาทครับ
แม่นจ้ะ
ถือว่ารอเลยเหรอครับราคานี่ ผู้ใดหาอยู่รีบเก็บเลยครับนี่อนาคต
จ้ะ
พอพันคุ้มฝูงครับไว้ไว้ถ้าจับสัตว์ก็ได้ครับ เลี้ยงไว้
และที่สำคัญกับเชื่องพร้อมจัดตัวนี้
เชื่องครับนี่เบื้องน้องบีมจัดอยู่เลย คนหลายหลายคนเนาะกังวลว่าเอาไปเลี้ยงให้ผู้เฒ่าเลี้ยง
แม่นจ้ะ
ควายผูยานมันให้นี่น้องบีมจับครับ
จ้ะ
รับตามุยมุยเลย นี่ครับ อ่ะขอเบอร์โทรติดต่อครับ
จ้าเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สามจ้ะ
add ไลน์ได้เนาะครับเบอร์นี้
แอดไลน์ได้จ้ะ
เดี๋ยว Facebook ผมแปะขึ้นให้ครับ
ได้จ้ะ
นี่ครับ Facebook เพจเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวผมแปะขึ้นให้เลยครับนี่เอายางยางโชว์สู้พี่น้องครับเบิ้งครับ
ไปทางสายประกวดก็ได้แล้วจ้ะเนี่ย
อืมหน้าเขาเพิ่นลอยเลยครับนี่
แม่นจ้ะแข้งขาเพิ่นก็ได้
นี่ครับ หรือผู้ใดเสียวไปเดินสนามประกวดก็ได้ครับ
จ้ะ
นี่ครับเบิ้งครับเอาไปฝึกอีกบ่โดนครับเพราะเพิ่นนิ่งอีหลีครับนิ่ง <laughs> นิ่งดีเอาด้านขาหลังเบิ้งดูด้านถอยหลังนี่ครับเบิ้งน้องบีมเพชรเบิ้งครับปั๊บนี่ยืนอยู่แล้วครับเห็นบ่ลำเนื้อลำโต smooth ดีเลยครับสันประคอคอประเค็งแล้วครับรอๆเลยเหรอครับนี่นี่ที่สำคัญควายพ่อพันธุ์นี่ไข่เพิ่นครับไข่เพียงเพียงเลยครับนี่ไข่เพียงเพียงกันนะครับตัวต่อไปเลยครับ
จ้ะ
ครับแม่ที่สองเขารายละเอียดไหนครับ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องนะจ้ะ
ท้อง
ท้องกับพอสากอุดรจ้ะ
แต่ยักเดือนครับ
ท้องในสี่เดือนแล้วจ้ะตัวนี้
รับประกันท้องเนาะ
แม่จ้ะรับประกันท้องตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
นี่ครับเอกสารใบหลอดครบครับ
จ้ะ
ได้ลูกไม่ยักโตแล้วครับ
มีลูกมาแล้วสองตัวจ้ะ
อืมส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงตอนนี้ของเพิ่นอยู่ที่ร้อยสามสิบหกบวกลบแล้วจ้ะ
โอ้ครับเบิ้งอยากให้เพิ่นยืนหันแล้วครับพูดนะทางเลิกดีครับ
จ้ะ
นี่ครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีตำหนิจ้ะและที่สำคัญหางเพิ่นนี่ยาวแปะลากดินเลยจ้ะ
หางไหลเลย
จ้ะ
หางหางหางเพิ่นหางเพิ่นไหลเกินเครื่องหางเพิ่นไหมครับ <laughs> ผู้หางไหลเราก็หางยาวเลยคอถือว่าหางลามเลยครับแม่นี่
แม่นจ้ะ
ผู้ใดมักควายหางลำลามไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตัวนี้เลยครับตื่นตากล้องเนี่ยตื่นตากล้อง <laughs> เป็นเชื่องอยู่ด้วยครับแล้วน้องบีมจับได้เลยแต่ว่าเป็น
แม่นจ้ะ
ตื่นผมนี่แหละว่าผมใส่หมวกถอดแล้วเอาปล่อยเพิ่นยางนะครับอันนี้เป็นยางครับ
เพิ่นอยากกินหญ้าพร้อม
นี่ครับเบิ้งเอือกบักเผาเงี้ยๆย้อนๆครับอ้างพร้อมครับนี่ครับเบิ้งด้านหน้าอัตลักษณ์ควายไทยครบครับนี่เอือกบักเผาครับแป๊บหนึ่งโฟกัสนี่ครับเอือกบักเผาเงี้ยๆย้อนๆครับตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องครับตรงน่องขาวกำไรขาซี่คางครับเนี่ยเบิ้งตาตากล้องอยู่นี่แหละครับ
<laughs>
เห็นกันว่าโดนเลยครับนางถามมันครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ
มาเลยมา
<laughs> หาน้องบีมแบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้ที่หกหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
โอ้แม่ทองนะครับนี่
แม่นจ้ะ
แม่ทองครับ
นางนาอ่างไงแล้วจ้ะนี่
อ่างไงเลยเหรอครับนี่โอ้แนะนำเลยครับแม่นี่เอาครับตัวต่อไปนะครับ
จ้ะ
ครับตัวที่สามเขารายละเอียดนะครับ
ตัวนี้เป็นสาวฟันน้ำนมจ้ะสาวฟันน้ำนมทองแรกจ้ะตัวนี้
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองจ้ะ
โอ้ว่าตัวใหญ่แห้งกันละไปถามส่วนสูงก่อนเลยทองครับตัวไหนครับ
แม่จ้ะ ทองกับพ่อเจ้าไม่จ้ะ
เจ้าไม้นินนีฟาร์ม
จ้ะ
ตรวจทองไหมครับ
ตอดทองให้แล้วจ้ะเรียบร้อยจ้ะ
รับประกันทองเนาะ
แม่จ้ะ
ส่วนสูงร้อยสี่สิบสอง
จ้ะ
สี่สิบสองเซนติเมตรครับฟันน้ำนมอยู่ครับ
แม่จ้ะฟันแถะพึ่งคู่พึ่งคืนคู่หนึ่งจ้ะเอ้ยเล็บหนึ่ง
อืม อืมอืมขึ้นขึ้นเรียมเดียวเอง
แม่จ้ะ
สองปีกว่าๆสามปีก็ถึงสามปีแล้วครับ
จ้ะ
นี่ครับเบิ้งเขาเบิ้งกันน้อยๆขึ้นเลี่ยมน้อยเดียวครับนี่ เบิ้งครับลำเนื้อลำตัวส่วนสูงร้อยสี่สิบสอง
จ้ะ
เบิ้งครับ เอาด้านหน้ามาครับด้านหน้ามา ไว้ที่แม่บอกได้เลยครับส่วนสูงขนาดนี้ อ่าเบิ้งด้านหน้าครับ นี่ครับเขามันยังหน่อยๆอยู่เพิ่งขึ้นเลี่ยมครับนี่
แม่นจ้ะ
อัตลักษณ์ควายไทยครบครับนี่ โอนครับ เอายางโชว์แล้วครับ
ตัวนี้เพิ่นทองได้สองเดือนแล้วจ้ะ
สองเดือนรับประกันท้องเนาะ
แม่นจ้ะ
เบิ้งครับเบิ้งลำเนื้อลำตัวเบิ้งดอยรอบเลยครับ โอนครับลำเนื้อลำตัว เบิ้งไทยนะครับ นี่ครับ ขนหางเพิ่นขึ้นหน่อยแต่
มันนั่นนอนคอกขี้ตมมันจ้ะมันเหยียบหางเจ้าของ
บ่แม่นหางขาดเด้อครับ
<laughs> แม่นจ้ะ
ถามแทนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาจังบ่สงสัย
จ้ะ
หางก็หลายอยู่ครับผมมองว่าซื้อ <laughs> จริงจริงๆอ่ะเนี่ยครับหางเพิ่นก็หลายยาวเลยคอล่ะครับมันก็สิขาดเนาะ
แม่นจ้ะมันนอนคอกขี้ตม
สิหลุดแล้วล่ะครับหลุดแน่นิดๆน้อยๆครับนี่อยากให้เบิ่งครับอันไหนเฮาเห็นเฮาก็ถามครับนี่
จ้ะ
นี่ครับ
เอาแชมพูมาสระให้มันมันก็ขึ้นแล้วจ้ะมันก็ยาวแล้ว
อืม นี่ครับโอ้ยืนงามเลยครับนี่ หางแค่ส่วนประกอบแล้วครับนี่ยาวอยู่คือเก่าล่ะครับเลยเลยคอพุ่น
จ้ะ
ไว้ยังน้อยอยู่ยังสองปีกว่าครับอนาคตยังอีกไกลครับยังสูงได้อีกหลายหางก็ยังอีกยาวได้อีกหลายครับ
แม่นจ้ะ จ้ะ
เอาแบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นจ้ะ
สูงร้อยสี่สิบสองนี่ครับประกันทองสองเดือนกับเจ้าไม้
จ้ะ แม่นจ้ะ
หนึ่งแสนสองหมื่น
จ้ะฟันแท้เพิ่งคืนเล่มหนึ่งจ้ะ
เนี่ยครับ โดยรวมบ่มีตำหนิอย่างเลยครับนี่
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
ลำเนื้อลำโตดีเลยล่ะครับ ครับ ไปหาแม่บอกแม่พันธุ์ส่วนสูงร้อยสี่สิบกว่านี่ตรงโตนี้เลยครับ
จ้ะ
ราคาพอซื้อพอเลี้ยงเลยครับ นี่ครับงามครับ นะครับตัวต่อไปนะครับ นะครับแม่ที่สี่เฮารายละเอียดนะครับ
ตัวนี้เป็นแม่ผสมแล้วนะจ๊ะ ผสมกับเพชรลำโขงจ้ะได้ยี่สิบเอ็ดมือ
ได้สิบเอ็ดมื้อ
ยี่สิบเอ็ดมือจ้ะ
ยี่สิบเอ็ดมื้อ
แม่นจ้ะ
รอบแรกผ่านแล้วตอนนี้
แม่นจ้ะ
นิ่งๆอยู่เนาะ
นิ่งจ้ะ
อ่าได้ลูกไม่อีกตัวแล้วครับ
ได้ลูกมาแล้วสองตัวจ้ะ
ยังนิ่งอยู่ครับผสมไว้ให้แล้วครับ
จ้ะ
ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูงตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบจ้ะ
อู้ยใหญ่ยาวอ่าง
จ้ะ
ใหญ่เลยเหรอครับนี่ นี่ครับ เอาด้านหน้าเพิ่นนะเบิ่งอัตลักษณ์หน่อยหนึ่งครับ
จ้ะ
หน้าสวยครับหน้าสวยอัตลักษณ์ควายไทยครบครับตาแต้มแจ่มจำข้ออ่องครบครับ น่องขาว ส่วนสูงร้อยสี่สิบสามครับแม่ใหญ่เลยล่ะใหญ่ยาว
แม่นจ้ะ
เงือหนังดีเลยครับ
เอกสารครบจ้ะแต่เมื่อนี้ลืมเอามา
อืมครับ เดี๋ยวเขายังจังแอดไลน์อยากเบิ้งเอกสารจังแอดไลน์เบิ้งเลยครับรายละเอียด
แม่นจ้ะ
ไม่มีปัญหานะครับเอาเบิ้งด้านท้ายยังหน่อยเวียมยางเบิ้งท้ายครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางมันครับเป็นควายแม่บอกแม่พันธุ์ใส่ใหญ่เลยครับ อ่าจอดทันแล้วครับนี่ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับ อืม นี่ครับ ใหญ่เลยนะครับอ่าจอดทันแล้วครับเบิ้งครับเบิ้งเพิ่นยืน ใหญ่ยาว ผ่านหนึ่งรอบแล้วครับยังนิ่งอยู่ครับเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
จ้ะ ตัวนี้เปิดไว้ที่หกหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
โอ้ยบ่น่าเสือเลยครับหกหมื่นเก้าเลยครับเอาไปรุ่นพันรอบสอง
จ้ะ
จักสองสามรอบเนาะยังตรวจเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
อย่าเพิ่งไป ไปตรวจเด้อครับตอนนี้บางทีหัน นั่นนะมันสิหลุดครับ
จ้ะ
เอาไปเลี้ยงเบิ้งสังเกตอาการหันมันขึ้นอีกอะผสมอีกครับมันขึ้นอีกกับผสมอีกเพราะว่าเอาราคาทองว่างเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ราคาพันรอบแรกก็ นี่ครับ
ตัวนี้เป็นแบมอกแบพัดในเลยจ้ะนี่ไง
ถือว่าใหญ่อ่างยาว
จ้ะ
เป็นก้อนหนานี่เนาะราคาบ่ได้เลยครับความแสนเลยล่ะครับหลายๆแสนห้าแสนหกแสนเจ็ดพุ่นล่ะครับ
<laughs> จ้ะ
ช่วงนี้ราคาพอซื้อครับพอซื้อพอเลี้ยงเลยครับผู้ใดมีงบมีกำลังช่วงนี้เก็บเลยครับนี่ เขามีเปิดอีกป่ะครับ
มีอีกตัวสุดท้ายอีกตัวนึงจ้ะ
อ่าครับตัวต่อไปเลยครับ ตัวสุดท้ายเขาครับ
จ้ะ
นางเอกนางเอกประจำช่อง
แม่นจ้ะ
รายละเอียดไหนครับ
ตัวนี้เป็นแม่ทองนะจ๊ะสาวทองแรกจ้ะ
ท้องตัวไหนครับ
ทองกับเพชรซ้ำสูงจ้ะ
พอพันพอพันรับจ้าง
แม่นจ้ะเป็นเสื้อสายของเพชรอุดรคือกันจ้ะ
พอ
สร้างอุดรคือกัน
ทองได้ยักเดือนแล้วครับ
ทองได้สามเดือนที่เข่าสี่เดือนแล้วจ้ะ
ประกันทองมั้งครับ
แม่นจ้ะประกันทองจ้ะตรวจทองให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
ประกันทองนะส่วนสูงเพิ่นเท่าไหร่นี่
อะไรก็จ้ะ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับนี่
ส้นสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสามบวกลบจ้ะ
นี่ครับได้ลูกมายักโตแล้วครับ
เป็นสาวทองแรกจ้ะลูกตัวแรกคน
ทองแรกเลยครับนี่ จับท้ายรูปนิ่งครับไม่ได้เลยพี่จ๋ากินแต่หญ้ากินหญ้าเก่งครับว่างห่วงเลยเอาไปเนี่ย
แม่จ้ะหิวหยาคัก
เอาควายคอกน้องบีมไปบ้องห่วงครับกินหญ้าเก่งว่าเจ้าของบ่ค่อยอยู่คอกครับ นี่ปล่อยออกมานี่แลนใส่หญ้าเลยครับ
จ้ะ
นี่ครับนี่แบงค์อะไรครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
นี่ครับนี่ราคาเป็นตะเลียงเลยครับเอาไปเลยครับนี่
จ้ะ
ทองเราไหมครับ สาวทองแรกยังยังได้ อนาคตอีกไกลครับ
แม่นจ้ะ
เบิ้งกินหญ้านี่ครับแม่ผู้เฒ่าเบิ้งผู้เฒ่าบอกว่า ไทยตะควายให้มันกินหญ้าจักเทียเนี่ยพะนะกินหญ้าดีบ่เอามาบ่กินหญ้าดีพะนะกินหญ้าดีโพดครับนี่
กินยาดีคักขนาดจ้ะตัวนี้
เรื่องครับนี่เบิ้งเลยครับเพิ่งกินหญ้านี่ละ
ฮะ
เออหยางจังน้อยเงยจังน้อย นี่ครับลำเนื้อลำโตดีแล้วนะครับ
จ้ะ
สายพัฒนาเขาได้เลยครับในราคานี่ เบิ้งครับเบิ้งหาง
ราคานี่ก็ต่อรองได้อีกจ้ะ
มีรถรับส่งถึงที่
แม่นจ้ะ
นะครับ
ล้อมทรงให้ฟรีเลยจ้ะ
ขอเบอร์โทรครับบอกสถานที่ตั้งฟาร์มเขาน้ำครับ
จ้ะเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สามจ้ะ ที่ตั้งเขาก็คืออยู่บ้านกันนวลจ้ะอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
เดี๋ยว Facebook เพจผมแปะให้เนาะครับ
จ้ะ
นี่ครับ นี่ก็ฝากไว้พี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์ไปตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับ
จ้ะ
มักตัวใดต่อรองได้เบิดครับมีรถรับส่งโปรโมชั่นก็คือส่งฟรีภาคอีสาน
แม่นจ้ะแถมแถมบักกะลิงกับเสียไปใส่น้ำจ้ะ
นี่ครับเพิ่น เอฟ ซี เนาะว่าตะกี้ช่องเก้าผมของแท้ต้องแถมหมากกะลิงมาว่า <laughs> เนี่ยครับน้องบีมจานให้ครับ
แม่นจ้ะ จ้ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องบีมครับ
จ้าขอบคุณจ้า